ลีวายกูชะตาขาดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยร่างเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีเขาด้วย เฮ้ย เอาละครับ แล้วก็ในที่สุดเราก็มาถึงรอบ 4 คนสุดท้ายกันสักทีนะ โอเค ก็เป็นจากทัวร์นาเมนต์ Swordsman Mugen ครับ คู่แรกครับของรอบ 4 คนสุดท้ายครับ เป็นมิฮอคเจอกับโซโลนะ โอเคครับ คู่นี้ เอาแบบว่าเดือดเดือดกันไปเลยครับ มีฮอกโซโลจากเรื่องเดียวกันครับ คือวันพีชนั่นเอง วันพีช วันพีซ วันพีซนั่นเอง โอเคโซโลเจอกับมีฮอคครับ ตอนนี้เลือดสูสีกันมากครับ มีฮอคเปิดดาบมายังไงดียังไงดี โอ้โห แต่ว่าโซโลฟันสวนเข้าไปโหเรื่องนี้อยากรู้ว่าสเกลพลังจริงๆ นี่ใครเก่งกว่านะ ผมไม่ได้ตามนี่ผมไม่รู้เลย แต่ผมเคยดู The Movie Stampede นะ มีฮอคเขาดูเก่งมากๆเลยนะ <laughs> ไอฉากไปได้แล้วเด็กผีอ่ะ โอ้ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในเรื่องเลยเปล่าครับสำหรับมีฮอคโอ้โหดูครับแล้วฟันโซโลไปจังหวะนี้โอ้โหสู้โซโลได้อย่างสูสีครับแม้ว่าร่างนี้จะโซน โอ้โหแม้ว่าโซโลร่างนี้จะโกงเพียงใดแต่มีฮอคบอกว่าบ่อยย่านฟันไป เอาแต่ว่าเหมือนจะไม่โดนว่ะโอ้แล้วโซโลแกชาร์จเกจอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้โอ้โหโซโลชาร์จเกจอย่างเดียวแล้วปั่นหมุนมา มีฮอก โอ้โหจะตายอยู่แล้วครับมีฮอก เอาครับแล้วชาร์จมาจังหวะนี้โซโลชาร์จเร็วกว่าครับ แต่ว่ามีฮอกก็ชาร์จโอ้โหจะดูครับเป็นพัดลมโดนดูดมาครับจังหวะนี้เหมือนปั่นดาบดูดมีฮอกไปนะจังหวะนี้แล้วดูครับมีฮอกจะตายแต่มีฮอกเปิด อุ้ย ถ้าไม่ตายครับจังหวะนี้ โอ้แต่เลือดลดยังไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรครับอันนี้ผมตั้งเลือดไว้ 200% นะ ก็จะได้ดูกันเดือดๆยาวๆกันสักหน่อยครับดูครับจังหวะนี้ แต่ดูครับมีฮอกพยายามจะสู้เต็มที่ครับโอ้โหฟันไปฟันดูครับเล่นโซโลให้มัน จนมุมสักหน่อยครับจังหวะนี้ดู เอาครับเอาครับใครชนะก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะแต่ใครแพ้นี่ต้องไป ชิงที่3กันอีกทีนะ แล้วโซโลปาดดาบมาจังหวะนี้โอ้โหเจ็บ อย่างเจ็บแล้วชาร์จมาเต็มจังหวะนี้เข้าไปฟันอีกเข้าไปฟันอีกโอ้โหคือเกตมีเท่าไหร่แม่งใช้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับโซโล โอ้แต่ว่ามีฮอคดูเหมือนจะหลบแบบดิจิตอลได้หมดเลยครับ แต่ว่า ไม่ไหวครับโอ้โห ตรงนี้ไม่ไหวครับมีฮอค โซโลร่างนี้มันโกงจริงๆนะแล้วก็ มีโอกาสเข้าถึงรอบชิงสูงมากครับดูนี่เลือด200นะแต่ว่าเลือดหายไปเยอะมากสำหรับมีฮอค
ดิจิตอลดิจิตอล
ด้วย combo เพียงแค่ชุดเดียวนะ เราดูครับ โอ้เริ่มเจ็บคอต้องทำเสียงต่ำกว่านี้วะ <laughs> โอเคแล้วก็ดูครับโซโลฟันไปเอาแต่ว่าไม่โดนจังหวะนี้แล้วชาร์จมาอีกทีนึงแต่มีฮอกก็ชาร์จมาเต็มเหมือนกันนะ มาเต็มเหมือนกันชาร์จมาเต็มเหมือนกันแล้วปักดาบมาแต่ว่าไม่โดนโซโลเลยครับโอ้โหแต่จังหวะนี้โดนอยู่โดนอยู่จังหวะนี้โดนอยู่แบบเน้นๆโอ้แต่อีฮอกฟันเบาจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้สู้โซโลไม่ได้เลยโซโลชาร์จมาจังหวะนี้เต็มก่อนอีกแล้วโอ้โหปาดดาบมา เอาครับโอ้โห เอาอีก โอ้โห พลังเยอะเหลือเกินครับโซโลแล้วดูครับเขาชาร์จแล้วก็ใช้ skill ชาร์จแล้วก็ใช้ skill อย่างเดียวด้วยความที่ร่างนี้คือชาร์จไวมากนะแต่ว่ามีฮอกดูเหมือนจะเปิด ulti มาจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าโดนขัดจังหวะโดยโซโลครับไม่ไหวครับสำหรับมีฮอก โอ้โห ก็เป็นโซโลครับที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะโอ้โห ถือว่าทำได้ดีมาโดยตลอดครับสำหรับโซโลแล้วก็สำหรับคนที่ดูใน TikTok ครับรอบชิงชนะเลิศดูได้แค่ใน YouTube เท่านั้นครับเนื่องจากความยาวของคลิปนะโอเค สำหรับตอนนี้ก็ไปดูคู่ที่2ที่จะหาผู้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ กันต่อเลยละกัน เอาละครับแล้วก็ อีกคู่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นการรีแมตช์จากทัวร์นาเมนต์แกรนดิออส ทัวร์นาเมนต์ครั้งที่2นะ ก็คือเขาเคยชิงกันในรอบชิงนะคู่นี้ระหว่างลีไวท์แมนกับ อิจิโกะนะ โอเคครับเรามาดูกันในรอบนี้ว่า ลีไวจะสามารถล้างแค้นอิจิโกะได้หรือเปล่าว่าพอคราวที่แล้วเนี่ยอิจิโกะเป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะลีไวไปได้นั่นเองนะโอเคครับ โอเคครับจังหวะนี้ดูเหมือนจะอยากล้างแค้นสุดๆครับ ใส่อิจิโกะไปเยอะแล้วจังหวะนี้แต่ว่าอิจิโกะเคาน์เตอร์มาได้จังหวะนี้แต่ลีวายก็ยังโจมตีใส่ได้อีกแล้วก็ หมุนมาจังหวะนี้แต่ว่าอิจิโกะเหมือนจะหลบได้แต่เหมือนก็ยังหลบไม่ได้อยู่ดีแล้วเคาน์เตอร์มาก็ไม่โดนครับลีวายเหมือนว่า จะรู้ทันนะจังหวะนี้แล้วหมุนปัดกังหันไปโอ้โห อิจิโกะ MG9 ไหวหรือเปล่า baby เบเบ อิจิโกะ ยังไงดีครับอิจิโกะพยายามฟันไปแต่ลีวายคือโจมตีดีมากแล้วเปิดบังไคมาจังหวะนี้ เอาว่ะมาแล้วเอา โอ้โหฟันไปไม่โดนครับมันสวนกันครับ โอ้อิจิโกะไม่ได้มีโอกาสโจมตีเลยครับเอาครับอิจิโกะโจมตีพยายามโจมตีสวนมาแต่ ลีวาย เอาวะอิจิโกะสวนแล้ว มาพี่โนดมาไอ้เหี้ย นี่ไง เอาวะอิจิโกะฟันไปจังหวะนี้ลีวายดึงมาฟันครับจังหวะนี้ดึงมาอีกครับท่าประจำของเรา หน่วยสำรวจนะแล้วก็หมุนควงสว่านมาโอ้โหกลายเป็นว่าอิจิโกะ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเบเบ้แล้วก็ชาร์จมาจังหวะนี้ลีวายเปิด ulti โอ้โห โอ้โห หอกสายฟ้ามาเอาเลือดเหลือนิดเดียวครับเอาครับเปิดหน้ากากมาใส่หน้ากากแล้วอิจิโกะ มาแล้วครับพี่ดนัยพี่โนดมาหมดนี่ไง เอาอะโอ้โหฟันไปอีกครับโอ้โหพลิกได้ไหมเนี่ยอิจิโกะโอ้โห combo ชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาอะโอ้โหแต่ว่าไม่ไหวครับโอ้โห ถ้ามันเปิดเร็วกว่านี้โอเคมีลุ้นครับแต่ว่าจังหวะนี้เลือดตัวเองแม่งเหลือเท่าจิ๋มมดแล้วมันไม่ไหวอะ <laughs> เอาว่ะกลายเป็นว่าอิจิโกะครับ โอ้โห บังใครมาจังหวะนี้ แล้วก็นี่ครับโจมตี combo ถือว่าเป็น combo ที่ รุนแรงมากๆครับสำหรับอิจิโกะนะโอ้โหดูครับฟันไปอีกจังหวะนี้ เอาวะดูเหมือนรีวายจะย้ำแค้นเอ้ยไม่ใช่จะย้ำแค้นล้างแค้นอิจิโกะได้หรือเปล่าโอ้โหอิจิโกะ โอ้โหดูเหมือนจะไม่ยอมให้ล้างแค้นครับเราใครเรามันหรือเปล่าจังหวะนี้ เราจะโดนควงสว่านนะจังหวะนี้ แล้วก็ควงไปอีกทีนึงครับสำหรับรีวายโอ้อิจิโกะก็เป็น combo สวนมาตรงนี้โอ้โหโอ้โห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 เอาวะเอายังไงเปิดท่าพร้อมกันแต่รีวายเป็นฝ่ายที่ได้ไปครับจังหวะนี้โอ้โหโคตรเท่ มันฟันกันมันจังวะเฮ้ยคู่นี้ เอาวะ มารีวายควงไปจังหวะนี้อิจิโกะก็โจมตีสวนไปโอ้โหมันจะกันได้แต่มันก็ยังกันไม่ได้นะ โอ้โหอิจิโกะ combo เดือดเดือดเอา โอ้มันหลบไปเอาแต่ว่าเอายังไงวะ <laughs> เอาครับอิจิโกะโอ้โหฟันไปอีก ยังไงดียังไงดีวนไปวนมาจังหวะนี้รีวายโจมตีใส่อิจิโกะไปแล้วก็หมุนควงใส่แล้วก็เปิดกระดิกดาบมาควงเบเบดใส่โอ้โหไม่ใช่ควงเมื่อกี้เป็นฟันไปนะ โอ้โหดึงมาฟันครับสำหรับรีวายแต่อิจิโกะยังไงดีโอ้โหแต่รีวายก็สวนไปได้ครับเอาแล้วจังหวะนี้เคาน์เตอร์อย่างสวยครับสำหรับอิจิโกะโอ้โหเหมือนจะโดนดึงนะแต่หลบขึ้นข้างบนแล้วก็โจมตีสวนแบบทันทีเอาครับราวนี้อิจิโกะต้องเอาให้ได้นะไม่งั้น รีวายจะเป็น 2-0 ทันทีแล้วเข้าสู่รอบชิงเลย เอาครับอิจิโกะฟันมายัง ต้องมันหลุด combo ตลอดเลยวะ ยังไงดีเอาครับต้องเชียร์อิจิโกะให้ได้ราวนี้กันครับ เอาแล้วเปิดหน้ากากมา มาแล้วพี่โนดมาเอาแต่รีวายยังเคาน์เตอร์ฟันได้รีวายชั้นเชิงโคตรดีชั้นเชิงโคตรดีแต่จังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับอิจิโกะดีกว่าอิจิโกะดีกว่าเยอะนะครับไปฟันยังไงดี โอ้โหแล้วชาร์จมาแหกปากเสียงดังครับสำหรับอิจิโกะแล้วเอาแต่โดนรีวายฟันสวนมาเฮ้ย โอ้โห combo มาโอ้โหฟันต่อด้วย แค่ไม่ค่อยเห็นรีวายใช้แต่ว่าจังหวะนี้ ยังไงดีอิจิโกะไปเรียบร้อย มันควรเป็นคู่เอกอีกครั้งหนึ่งไว้คู่นี้ <laughs> เอาครับ มาต่อบังใครเปิดมาใครเข้าก็ได้ครับจังหวะนี้ฟันไว้อิจิโกะ ใครจะเข้าก็ได้แล้วจังหวะนี้ รีวายจะได้เข้าชิงเป็นครั้งที่3ของประวัติศาสตร์ช่อง Sincarika หรือเปล่า <laughs> หรือว่าอิจิโกะครับจะเข้าชิงเป็นรอบที่2นะ เอาอะ เอาวะเริ่มเจ็บเอาวะนี่คือเจ็บคอนะ <laughs> เอาครับอิจิโกะฟันโอ้โห combo ยับยับครับสำหรับอิจิโกะนี่ครับชิงชงเชงชงเชงชงเชง เอาแต่โดนดึงมาฟันครับโดยอิจิโกะโอ้โหรีวายชาร์จมาอิจิโกะชาร์จเหมือนกันดูเหมือนอิจิโกะเต็มก่อนเปิดหน้ากากมาเปิดหน้ากากมาคือรีวายกูชะตาขาดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยร่างเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีเขาด้วย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหปัดพื้นสะเทือนครับสำหรับอิจิโกะร่างนี้ เฮ้ยโอ้โห my god เปิด ulti มาสำหรับรีไวโอ้โหแต่ว่ามึงจะเปลี่ยนร่างมาสักกี่ร่างแต่โดน ulti ไปมึงก็เจ็บตัดจุกอยู่ดีครับอิจิโกะอิจิโกะ อิจิโกะฟันร่างนี้เปิดมาโอ้โหเป็นพลังเดิมเลยโอ้โห เฮ้ยรีไวกันได้ว่ะตะกี้นี้ รีไวกันได้อีกรอบดิมึงจะกันได้ปะวะอีกสักรอบดิ อิจิโกะชาร์จมารีไวพยายามสู้เต็มที่จังหวะนี้โอ้โหลากมันเยอะว่ะหน่วยสำรวจสู้ไม่ไหวเป็นตระกูลเอ็กเคอร์แมนแต่ว่าไม่มีพลังพิเศษเหมือน นักล่าอสูร โอ้โห ดาบพี่ มันนักล่าอสูรแปลว่าบีชโอ้โห อิจิโกะครับเปลี่ยนร่างมาพลังมันเยอะมากคุณผู้ชม โอ้โห ก็เป็นอิจิโกะครับที่สามารถเอาชนะรีไวเอ็กเคอร์แมนได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอ้โห ก็รีไวก็ยังเอาคืนอิจิโกะไม่ได้ครับในรอบนี้แล้วก็เป็นอิจิโกะครับที่เข้าสู่รอบชิง อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เข้าสู่รอบชิงในแกรนดิออสแล้วชนะ เป็นแชมป์ไปนะดูกันว่านักดาบเขาจะชนะได้อีกหรือเปล่าก็คือต้องไปเจอกับโซโลในรอบชิงนะโอเคก็ ดูได้ครับทาง YouTube Sincarika นะ TikTok ไม่ได้ลงรอบชิงนะโอเค โอเคโอเคเราไปดูชิงที่3กันดีกว่าชิงที่3เอาละครับแล้วก็มาสู่การ ชิงอันดับที่3กันนะครับในทัวร์นาเมนต์ Swordsman Mugen นะโอเคเลือด200เหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมคือเสียงคนพากย์ไปแล้ว <laughs> เจ็บคอจัดๆโอเคครับ โอเค เรามาดูกันว่าใครจะสามารถชนะไปได้ครับรีวายกับมีฮอคผมว่า สูสีเหมือนกันนะ มีฮอคนี่แต่มีฮอคข้อเสียเดียวคือตีเบาแค่นั้นเลย ถ้าผมว่าถ้ามีฮอคตีแรงกว่านี้ผมว่าปิติเป็นแชมป์ได้เลยอะ เวอร์ชันนี้เขาตีเบาไปหน่อยเอาครับรีวายดูครับรีวายควงมาแรงกว่าเยอะแรงกว่าเยอะโอ้โหเอาครับรีวายฟันมีฮอคต่อเป็น combo ไปแต่มีฮอคพยายามสวนมา แล้วชาร์จมาแต่ว่า ข้อดีของมีฮอคคือมันชาร์จเองหรือเปล่า ใช่ไหมใช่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 มีฮอคชาร์จเอง มีฮอคคือเกตมันชาร์จเองครับข้อดีของมีฮอคเลยนะ แต่ว่าโซโลแม่งแบบทั้งตีแรงด้วยแล้วก็เกตชาร์จไวด้วย แต่จังหวะนี้รีวายโจมตีใส่มีฮอคมาโอ้โหควงสว่านมา รีวายที่แรกผมนึกว่าจะเข้าชิงนะตอนเจอกับอิจิโกะตะกี้นะโอ้โหแต่ว่าอิจิโกะนี่พลังเขาหลายรูปแบบกว่าเหลือเกินนะ โอเค เอาละครับมีฮอคชาร์จมารีวายชาร์จเหมือนกันแล้วมีฮอคเหมือนจะเปิด ulti มาจังหวะนี้ครับโอเค ulti ที่เราคุ้นชินกันเป็นประจำ โอเคแล้วก็แต่ว่ารีวาย ulti มาเหมือนกันจังหวะนี้โอ้โห ออกสายฟ้าไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปมีฮอค ulti มัน damage ulti มันคนละชั้นกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรา ถ้าเวอร์ชัน11มาเนี่ยผมอยากรู้ว่า มันจะมีฮอกจะเก่งกว่านี้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามีฮอกมาถึงรอบนี้แล้วก็เก่งแล้วนะผมว่า ก็คือแบบมาถึงเป็นอันติดอันดับ4เนี่ยผมก็โอเคแล้ว
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว
ที่อะไรเนี่ยดิจิตอลอีกแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วนี่ครับ จังหวะนี้รีวายพยายามเอาอีกรอบโอ้โหไม่ได้อีกรอบมันไม่ได้มีฮอกครับเขาเรียกว่าอะไรฮาคิสังเกตใช่ไหมเห็นคอมเมนต์ใน TikTok เขาว่ากันนะ สำหรับ การหลบแบบนี้ของมีฮอกแต่ว่า โดน ulti อีกแล้วครับสำหรับมีฮอกโอ้โหรีวายโหดจริงๆรีวายนี่โหดจริงๆแล้วฟันมาจังหวะนี้ โอ้โห ฟันท่าใหญ่เอาเดี๋ยวมีฮอกต้องโจมตีต่อเนื่องสวยๆครับจังหวะนี้ต้อง เอาให้รีวายไม่ได้ทำอะไรครับแล้วก็ ulti มาอีกทีจังหวะนี้ มีฮอกจะ ulti ได้บ่อยนะเพราะว่าเกจชาร์จเองนะ เอาครับโอ้โหเหมือนรีวายมันจะหลบได้เหมือนกันนะตะกี้เหมือนจะมีฮาคิสังเกตเหมือนกันแต่ว่าเหมือนหลบไม่ได้อยู่ดี โอเคครับจังหวะนี้รีวายเคาน์เตอร์มาแล้วก็ปาดฟันไปจังหวะนี้แล้วก็เปิดเคาน์เตอร์อีกทีนึงโอ้โหแต่ว่าเคาน์เตอร์มันหลบอันนี้ไม่ได้ มันหลบอันนี้ไม่ได้คุณผู้ชม เอาครับ แล้วฟันไปครับสำหรับมีฮอกเอาวะอย่างน้อยเอาสักราวเอามาสักราวยังมีลุ้นครับมีฮอก มีรอ โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ผ้าอะไรมาแสงสีเต็มไปหมดเลยโอ้โหดูครับจังหวะนี้ แล้วก็โอ้โหมีฮอกโดนนี่ครับฟันได้รัวๆครับรีวายไม่ได้พักหายใจแล้วจังหวะนี้เอาวะเอาวะดูครับ สเต็ปดีจัดๆครับสำหรับมีฮอกจังหวะนี้ เอาครับแต่ว่าไม่น่าชมเลยไม่น่าชมเลยโดนต้อนพยายามหลบครับมีฮอกพยายามโอ้โห พยายามสไลด์หลบนะแต่ว่า พยายาม dash หลบตะกี้แต่ว่า ไม่ไหวรีวายดีครับก็อันดับที่3ของ Swordsman Mugen เนี่ย ก็เป็นของรีวายแอคเคอร์แมนไปนะแล้วก็อันดับที่4ก็เป็นของมีฮอก ไป โอเคครับโอ้โห เหนื่อยมากเหนื่อยกับคู่อิจิโกะ รีวายมาก <laughs> โอ้วันนี้โอเคครับก็ จบกันไปครับสำหรับ คลิปทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์ Swordsman Mugen นะ โอเค ก็ ต่อไปเป็นรอบชิงแล้วชิงชนะเลิศระหว่างโซโล กับ อิจิโกะ ใช่อิจิโกะก็เข้าชิงเป็นรอบที่2แล้วนะ ใช่ เข้าชิงเป็นรอบที่2จากแกรนดิออนแล้วก็เป็นแชมป์ไปในรอบนั้น มาดูว่าอิจิโกะจะเป็นคนแรก ที่เป็น double แชมป์หรือเปล่า ที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามีใครเป็น double แชมป์หรือเปล่านะ จำไม่ได้อะ ไม่มีนะ ไม่มีถ้าอิจิโกะชนะรอบนี้อิจิโกะจะเป็นคนแรกที่เป็น double แชมป์ ของทัวร์นาเมนต์เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนคลิปหน้าไฟตามคำบอกใครจะ request อะไรก็ request ใน คอมเมนต์ไฟตามคำบอกนะอย่า request ในคลิปนี้นะ โอเคในไฟตามคำบอกคลิปใครนะที่สู้กัน โกคูเทอร์เรอร์ในคลิปโกคูเทอร์เรอร์ไป request ในใต้คลิปนั้นได้ผมก็จะสุ่ม มาแล้วกันแต่ถ้าสมมติใครสมมุติ request แบบว่าเป็นแบบทุกร่างมาแบบว่ายาวๆผมก็จะนับว่าถ้าผมสุ่มอันนั้นได้อันแรกผมก็จะเอาคลิปนั้นเป็น request เดียวเลยแต่ถ้ามันโผล่มาที่2ที่3ผมจะ ถือว่าเป็นโมฆะเพราะว่า อยากให้เป็น request คนอื่น อยากให้ airtime request คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยโอเคเข้าใจเนาะ แต่ถ้ามาเป็นผัวแรกผมก็จะนับเป็นอันเดียวเป็นคลิปเดียวไปเลยโอเคแต่วันนี้ก็พูดเยอะชิบหาย พูด <laughs> ท้ายคลิปเนี่ยพูดเยอะที่สุดแล้วเนี่ยท้ายคลิปแม่งยาวกว่าที่สู้กันเมื่อกี้ วันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม